สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สุคน ครับก็ พบกันอีกแล้วครับทางด้านช่องเกษตรบ้านนาพาเพลิน ครับมื้อนี้ก็ พาพี่พาน้อง มาดูผักปลูกใหม่ครับ เป็น น้ำแฟงเนาะครับเนาะครับ กับไป แตงไทยครับกำลังปลูกครับพี่น้อง พอปลูกก่อนฝนว่าหั่นครับนี่ครับ เบี้ยน้อยๆนี่ครับ ครับตัวนี้ก็ฝนตกมากก็บง ครับก็จะปลูกในพื้นที่อยู่ประมาณ งานกลัวๆนะครับเนาะประมาณงานน่าจะได้งานกลัวๆอยู่ดอก ครับ นี่ครับกำลังปรุงเลยครับ มะแฟงครับบักแฟงบ้านเฮานี่แหละครับเพราะว่า แต่ก่อนตะกี้ก็ เฮ็ดข้างครับเฮ็ดเป็นข้างเนาะเฮ็ดเป็นลาวแต่ว่าก็เลยพอดีก็ พอดี พี่น้องเพิ่นก็เลยมาบอกครับป้าเพิ่นเลยมาบอกว่า ไม่ต้องทำค้างไม่ต้องทำราวครับ คือปูไปนำพื้นเลยครับเพราะว่า เขี้ยมันก็สิไป ตามพื้นตามหยังนะครับเนาะจุดพิกัดตัวนี้ก็อยู่ โน่นเติบอยู่ครับพี่น้อง ครับ ส่วนด้านใต้มันก็จะ เป็นมะบวบครับเป็นมะบวบเป็น ข้าวครับในสวน ไอ้ตัวมันก็จะเป็นอยู่โซนใต้เลยครับเป็นด้านใต้เพราะว่าน้ำลงไปทางใต้ส่วนนี้เป็นโซนโน้น ครับก็เลยปลูก แฟงครับแล้วก็แตงไทยเฮานี่แหละครับนี่ครับกำลังปรุง ครับแต่ละหลุมแต่ละหลุมครับกำลังขึ้น ครับบ่ทันได้ใส่ฮอร์โมนบ่ทันได้ใส่ปุ๋ยหยังดอกครับเพราะว่าปลูกแบบ ลดต้นทุนจักหน่อย ครับแต่ก่อนก็เฮ็ดเป็นข้างแต่ว่าก็ ทำข้างแล้วก็ คือเปียงข้างเนาะครับเนาะแต่ว่าก็มาแป้ง เอาแป้งนี่เพิ่นก็ว่าไปนำพื้นเลยเพราะว่าขอแต่ว่าเฮาอย่าให้น้ำขัง ครับให้น้ำครับนั่นก็จะเป็นสายน้ำครับน้ำก็จะลงไปพู้นทางใต้พุ่นล่ะพี่น้อง ครับ ก็เลยลองปลูกแบบเพิ่นว่าเบิ่งเนาะครับก็ คือสิดีดอกครับ ครับพิกัดแปลงนี่ก็เป็นแปลง บักแฟงครับแล้วก็แตงไทย ผสมผสานกันครับปลูกใส่นำกันล่ะพี่น้อง ครับ ด้านใต้ผมก็จะเป็นมะบวบครับโอ้ด้านใต้ผมครับ ครับทักทายพี่น้องในช่วง ครึมๆครับครึ้มฟ้าครึ้มฝนแต่ว่าก็บ่มีฝนดอกก็งั้นก็ฮ้องมาอยู่ แต่ว่าก็ ไปแล้ว ก็ฝนก็ไปแล้วก็บ่ทันอยากให้ตกคักปานใดดอกครับพี่น้องเพราะว่า ถ้าตกคักก็ จะเป็นการชื้นแฉะครับผักเขาก็อาจสิ เสียได้เนาะครับก็อาจสิเน่า ครับเสียได้ครับหลุมใดที่เฮา น้ำสังเกตเบิ่งน้ำขังครับก็ได้มาปลูกใหม่นี่ครับ แต่ใหม่ ครับก็ทักทายพี่น้องคือเก่าครับในช่วง สาระดีๆ กับการปลูกผักแบบพอเพียง เศรษฐกิจแบบลดต้นทุน หรือว่าผักผสมผสาน ในสวนผสมผสานครับ มีซุแนว ด้านนี้ก็มีข้าว ด้านนี้ก็มีผักครับ ด้านใต้ก็เป็นผักเนาะครับเนาะ ครับ ทางด้านหน้าสวนนี่ก็จะเป็นข่า ตะไคร้ พริกครับ ในสวนเกษตรบ้านนาพาเพลินครับ ทักทายพี่น้องในช่วงแดดร่มลมตกนะครับเนาะ ครับ อากาศกำลังดีครับ อากาศช่วงนี้ก็พอได้ บ่ร้อนแฮงเกินไปครับ ก็จั่งใดก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ครับ ช่องน้อยๆ นำแหน่เด้อครับ ติดตามช่องน้อยๆ ให้นำแหน่ครับ มีความรู้ดีๆ ก็มาบอกพี่บอกน้องคือเก่าครับผม กับเกษตรบ้านนาพาเพลิน ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะครับเนาะ ก็ขอตัวไปทำภารกิจอีกส่วนหนึ่งก่อนนะครับเนาะ ครับ ก็จั่งใดก็ให้มีความสุขสู่ผู้สู่คนครับ ในการดำรงชีวิต หรือว่าในการก้าวไปในการทำงาน ก็ขอให้ปลอดภัยสู่ผู้สู่คนคือเก่า กับเกษตรบ้านนาพาเพลินครับผม สวัสดีครับ